การถูกปฏิเสธเป็นสิ่งที่นักขายต้องเจอเป็นเรื่องธรรมดา แต่การรับมือกับมันอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญ และนี่คือวิธีที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านการถูกปฏิเสธได้ 1. มองในแง่บวก การถูกปฏิเสธไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว มันเป็นโอกาสให้เรียนรู้และปรับปรุง มองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นในครั้งต่อไป 2. อย่าทำให้เป็นเรื่องส่วนตัว จำไว้ว่าการถูกปฏิเสธไม่ใช่การปฏิเสธตัวคุณ แต่เป็นการปฏิเสธข้อเสนอหรือผลิตภัณฑ์ของคุณ พยายามแยกแยะระหว่างตัวคุณกับสิ่งที่คุณขาย 3. ฟังความคิดเห็น ฟังเหตุผลที่ลูกค้าปฏิเสธและนำมาวิเคราะห์ อาจมีบางสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงได้ เพื่อให้ข้อเสนอของคุณน่าสนใจขึ้นในครั้งหน้า 4. พัฒนาทักษะ การถูกปฏิเสธเป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะการขายของคุณ ใช้ประสบการณ์นี้เพื่อเรียนรู้และปรับปรุงการนำเสนอและการเจรจาของคุณ 5. มีแผนสำรอง มีแผนสำรองไว้เสมอ หากข้อเสนอแรกถูกปฏิเสธ ลองเสนอทางเลือกอื่นที่อาจตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น 6. ตั้งเป้าหมายให้เป็นจริง ตั้งเป้าหมายให้สมจริง จะทำให้คุณสามารถยอมรับการถูกปฏิเสธได้โดยไม่หมดกำลังใจ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมุ่งมั่น และไม่หลุดโฟกัสจากเป้าหมาย 7. ฝึกฝนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนและพัฒนาทักษะของคุณอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจ และสามารถรับมือกับการถูกปฏิเสธได้ดีขึ้น 8. รักษาทัศนคติที่ดี ทัศนคติที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวผ่านการถูกปฏิเสธ รักษาความมั่นใจในตัวเอง และเชื่อมั่นว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ การถูกปฏิเสธเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขาย การเรียนรู้และปรับตัวจากการถูกปฏิเสธ จะทำให้คุณเป็นนักขายที่เก่งขึ้น มีลูกค้ามากขึ้น มียอดขายเพิ่มขึ้น มีเงินมากขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น และประสบความสำเร็จในระยะยาว สำหรับใครที่กำลังมองหาหนังสือดีๆ ที่จะช่วยให้การขายของคุณเป็นเรื่องง่าย ช่วยให้มีลูกค้ามากขึ้น ช่วยให้มียอดขายเพิ่มขึ้น แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับ เสียงย่างเนื้อ บันทึกลับสุดยอดนักขายไร้กระบวนท่า ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือบริการอะไร ขายผ่านช่องทางออนไลน์ ออฟไลน์ ขายส่งมีตัวแทนหรือเข้าห้าง คุณจะพบว่าทุกอย่างในหนังสือเล่มนี้ สามารถปรับใช้ได้กับการขายของคุณ หนังสือเล่มนี้อัดแน่นไปด้วยไอเดีย ที่จะพาคุณค้นพบเสียงย่างเนื้อในทุกอย่างที่คุณขาย พร้อมตัวอย่างการใช้เสียงย่างเนื้อ ในการเพิ่มยอดขายที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผล ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เสียงย่างเนื้อขายสเต็กได้มากกว่าตัววัวชนิดเทียบกันไม่ได้ แม้ว่าวัวจะสำคัญมากก็ตาม แต่วัวไม่สามารถขายตัวมันเองได้ แต่เมื่อบริกรเดินถือถาดร้อนๆส่งเสียงฉ่าผ่านโต๊ะคุณไป คุณจะได้ยินได้เห็นได้กลิ่นเสียงย่างเนื้อนั้น จากนั้นคุณจะซื้อ ประโยคเมื่อสักครู่คือเนื้อหาบางส่วนจากหนังสือ เสียงย่างเนื้อ บันทึกลับสุดยอดนักขายไร้กระบวนท่า เนื้อหาทั้งหมดมี 312 หน้า 34 บท มีทั้งแบบหนังสือธรรมดาและหนังสือเสียง ฟังผ่านแอปพลิเคชันโอมเพียง ฟังได้ทุกที่ทุกเวลา หนังสือเล่มนี้ไม่มีวางจำหน่ายในร้านหนังสือทั่วไป เพราะเป็นหนังสือลับเฉพาะนักขายที่ต้องการเพิ่มยอดขายเท่านั้น หากสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยครับ